สุข ใดจะเสมอ เท่าฉันมีเธอ เป็นคู่ดวงใจ เคลียคลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ ราตรี ดังแผ่นน้ำ คู่ฟ้า ไป ตลอดปี รักมันภักดี เหมือนปลารักทองนาทีทาน หากชีวิตของฉัน ถ้าแม้นขาดเธอคงหมดจิตใจ คงครวญพร่ำหวนอะไร เหมือนคนที่ไร้ วิญญาณ เธอได้ฟัง ฉัน รำพันกล่าวขาน จงได้สงสาร เห็นใจในรักที่ภักดี ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า สุข ใดจะเสมอ เท่าฉันมีเธอเป็นคู่ดวงใจ เคลียคลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ราตรี ดัง แผ่นน้ำ คู่ฟ้า ไปตลอดปี รัก มันภักดี ดังปลารักน้ำ นิรันดร หากชีวิตของฉัน ถ้าแม้นขาดเธอคงหมดจิตใจ คงครวญพร่ำหวนอาลัย เหมือนคนที่ไร้ วิญญา เธอได้ฟังฉัน รำพันกล่าวขาน จงได้สงสาร เห็นใจในรักที่ภักดี สุข ใดจะเสมอ เท่าฉันมีเธอเป็นคู่ดวงใจ เคลียคลออยู่ทุกวันไป เหมือนที่ว่าคู่ราตรี ดังแผ่นน้ำ คู่ฟ้า ไปตลอดปี รักเธอเท่าชีวิต ดังปลารักน้ำนิรันดร